เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับดัมสไตร์เหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วง รีวิว list deck ครับผมของ clan นีโอเน็กต้านะครับผมก็2คลิปที่แล้วผมได้รีวิว ชุด EB ไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็มารีวิว deck ของ clan นีโอเน็กต้านะครับผมของภาค V Standard นะไม่ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าได้ไม่เสียเวลานะครับผม อันนี้ list ใคร list มันนะใครจัดแบบไหนก็แล้วแต่ครับผมลองคอมเมนต์กันดูนะครับ อันนี้ผมก็จัดสไตล์ผมเนี่ยแหละ เริ่มที่เกรดศูนย์ครับตัวเริ่มก็คือ ฐานเสือแห่งต้นบล็อกโคลี่ครับผมคีราครับผมเฮ้ยรอบนี้อ่านถูกแล้วเว้ย คลิปนู้นอ่านผิดหลายทีมากครับผมเป็นตัวเริ่มมาตรฐานของภาค V ครับก็คือถูกไว้ทับจั่วนะครับผม ต่อมาที่ trigger นะครับผม ใส่เป็น <coughs> เซอร์ติคอ Chestnut Bullet นะครับผมเป็น Critical Trigger นะครับผมเมื่อกี้น่าจะย้อนแสงเนาะไว้อย่างนี้แล้วกัน โอเคไว้ด้านล่างก่อน Chestnut Bullet นะครับผม4ใบเป็น Critical Trigger นะครับผม กับ อีกตัวหนึ่งครับ Critical Trigger เหมือนกันก็คือฐานเสือแห่งดอกราชินีค่ำคืน แดเนียลนะครับผม ในนี้มันเขียนดานิเอลนะแต่ว่า ตอนแรกมันชื่อแดเนียลนะครับผม ขออนุญาตเรียกว่าแดเนียลดีกว่าเนาะมันเท่กว่านะครับก็เป็น Critical Trigger 8 ใบนะครับผม ต่อมาครับ เมื่อกี้ถ้าวางตัวนี้เดี๋ยวมันย้อนแสง มีนิดนึงไม่เป็นไร ก็คือ Draw Trigger ที่มี skill ของผู้พิทักษ์นะผมก็คือ Maiden of Blossom Rain นะครับผม4ใบเหมือนกันก็เป็น Draw Trigger 4ใบแล้วก็สุดท้ายครับ Heal Trigger ครับผม Watering Elf นะครับ4ใบ ก็เป็นคริ8โด4แล้วก็ Heal 4นะครับผม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีใครจัดเป็นคี6ดอ6ป่ะนะอันนี้ไม่รู้จริงนะแต่เด็กมันไม่ค่อยได้ใช้มืออ่ะ ก็ไม่น่าจะเป็นคี6นะ ก็จะเป็นน่าจะเป็นคี8ไปเลยดีกว่าเน้นบุกไปเลยดีกว่านะครับผม อันนี้เท่าที่ผมเคยเห็นนะ แต่ผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามีคนจัดเป็นคี6ดอ6หรือเปล่านะครับผม แต่ก็ของผมก็เป็นคี8ดอ4ดีกว่าเนาะ นะครับต่อมาที่เกรด1นะครับผม เริ่มที่อัศวินแห่งความเจริญร่วมนะครับผมเครกนะครับอันนี้ผมใส่แค่2ใบนะเป็น unit ที่เพิ่มพลังให้กับ Plant Token นะครับผม Plant Token ก็คือ เจ้าตัวนี้นะครับผม โทเค็นน้อยนะครับน่ารักดีนะครับผม ก็เพิ่มพลังกับโทเค็นที่อยู่แนวนอนนะแนวนอนก็คือแถวหน้าแถวหลังนั่นแหละ นะครับผมตัวละ 5,000 นะครับผมตัวเองไม่ได้บวกนะมันบวกให้แค่โทเค็นนะครับผม อันนี้ที่ผมอ่าน skill คร่าวๆนะ ถ้าผมเข้าใจผิดอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ต่อมาครับ ผมใส่ตัวนี้ด้วย 3 ใบนะครับ ก็คือ Fruit Basket Elf นะครับผม เป็นตัวที่ยอมสละชีวิตให้ตัวเอง ยอมสละชีวิตตัวเอง เพื่อปล่อยโทเค็นออกมา แล้วถ้า van เรายืนเกรด3อ่ะ โทเค็นจะบวกพลังอีกก็เป็นตัวที่ปล่อยโทเค็นได้ด้วย แล้วก็ตัวที่เพิ่มพลังกับโทเค็นได้ด้วยนะครับผม แต่บวกเฉพาะโทเค็นที่เพิ่งที่ลงจาก skill ของเอลนะ ตัวที่อยู่ก่อนหน้านี้มันไม่บวกนะ ต่อมาครับ ฐานเสือแห่งดอกลิลลี่แห่งหุบเขารีเบคก้านะครับผม 4 ใบนะครับ เป็นตัวที่ลงมาเพิ่มมาได้กับ unit ที่เป็นโทเค็นนะครับผม ใช่ป่าวะ อ๋อ มันขอแค่เป็น rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าครับ ก็เลือกโทเค็นก็ได้ หรือจะเลือกเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผม พลังเพิ่มขึ้น 5,000 แล้วก็มี skill ที่ใช้ Soul Blast แล้วก็อันนี้ผมขออนุญาตนิดนึงนะ ไม่เคยใช้ skill ข้างล่าง อ๋อ มันบอกว่าเมื่อจบ turn ครับผม ก็ง่ายๆครับ sac plant token 1ใบ แล้วก็เอารีเบคก้าขึ้นมือนะครับผม ในคลิปในจออาจจะย้อนแสงหน่อยนะ เพราะว่าหลอดไฟอยู่ข้างใต้เลยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ฐานเสือแห่งดอกทำโปโปะครับผม มิรุกะครับผม อีก 4 ใบ มี skill ในการปล่อย plant token นะครับผม โดยการใช้ Soul Blast นะครับ แล้วก็มี skill ที่เพิ่มให้กับตัวเองนะครับผม ก็คือ เมื่อเห็นเพื่อนลงในแถวเดียวกันใช่ไหมมิรุกะจะพลังเพิ่มขึ้น 3,000 นะครับผม ในแถวเดียวกันเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่าแบบลง rear guard สุ่ม4สุ่ม5แล้วพลังเพิ่มไม่ใช่นะครับผม แบบลงพลังเพิ่มพลังเพิ่มไม่ใช่นะครับผม มันต้องแถวเดียวกันเท่านั้นนะ ก็ง่ายๆครับ เวลาเล่น combo อะไรก็เซตมิรุกะไว้แถวหลังก็เลยอะไรอย่างนี้นะ ต่อมาครับเกรด2ใส่เป็นนักปราชญ์แห่งต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อินมินซูนะครับผม 4 ใบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำการจั่วนะครับผม แต่ skill ต้องเห็น rear guard เกรด0ที่ 2 ใบหรือต่ำกว่านะ ก็ง่ายๆครับ เรียก plant token สัก 2 ตัวก่อนอะไรเงี้ย แล้วค่อยลงอิมิซูออกมานะครับผม ก็ใช้1 Counter Blast เพื่อจั่ว แล้วทำให้ unit ที่อยู่แถวเดียวกับมันอะพลังเพิ่มขึ้น 5,000 นะครับผม ก็ง่ายๆ สมมติมันยืนกับมิรุกะใช่ไหม ลงมาปุ๊บมี rear guard เกรด0หรือ2เกรด0 2ใบหรือต่ำกว่าใช่ไหม ใช้1 blast ก็จั่ว1ใบ พลังของทั้ง2ตัวนี้จะเพิ่มขึ้น 5,000 นะครับผม อันนี้เอาให้เห็นภาพเลยนะครับ ก็ใส่ทั้งหมด 4 ใบนะครับผม เป็นตัวจั่วได้ด้วย ถ้ามีตัวนี้ผมว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาไม่น่าจะใช้เป็นคี8ไอคี6ดอ6อ่ะ น่าจะเป็นคี8ดอ4ไปเลยมากกว่านะครับผม โอเคอิมิซู4ใบ ต่อมาครับ ทหารเสือแห่งดอกลิลลี่แห่งหุบเขา ไควานะครับผมขอจริงๆเกือบหลุดปากว่าไคแวนแล้ว แต่ชื่อไควานก็เท่ไปอีกแบบนะครับผม มี skill ที่ลงสนามครับผมพลังจะเพิ่มขึ้น 5,000 ต่อจำนวน rear guard เกรด0นะครับผม เกรด0ในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็น plant token นะแต่ว่า เท่าที่ผมอ่าน skill อะส่วนใหญ่เล่นกับโทเค็นบ่อยนะครับผม แต่ของไควานเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นโทเค็นก็ได้แต่ ลงโทเค็นเยอะๆมันจะช่วยมากกว่าครับผมดีกว่าลง trigger unit เนาะ นะครับพลังบวกใบละ 5,000 นะก็ง่ายๆครับถ้าสมมติ plant token สัก4ตัวไควานยืน1ตัว ลงมาปุ๊บมันเห็น4ตัวมันก็จะบวก 20,000 นะครับผม เป็นตัวที่เก่งมากครับผมดีแล้วที่มี skill แค่ตอนลงเฉยๆถ้ามี skill แบบอะไรวะ counter blast 1เพิ่มพลังตามโทเค็นนี้โอ้โหไม่ไหวนะ ถ้ามีก็ช่วยลดพลังอยากแบบบวกแค่ 3,000 อะไรอย่างนี้ก็พอนะครับผม ไม่งั้นมันเกินไปนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ฐานเสือแห่งดอกแพนซี่ซีเวียนะครับผม4ใบนะครับ ตัวนี้ส่วนตัวน่ารักมากนะครับผม เป็นตัวที่ปล่อยโทเค็นดื้อๆเลยนะครับผมทั้ง van ทั้ง rear นะครับ ลงมาปุ๊บปล่อยโทเค็นเลยนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ skill ที่อย่างที่ผมบอกมันได้ทั้ง vanguard ทั้ง rear guard เนี่ย ก็เป็น skill ที่ดีไปอีกอย่างนะครับผม แล้วก็เสร็จสุดท้ายครับเกรด3ผมใส่2ตัวก็คือตัวแรกนะ Maiden of Tearing Rose นะครับผมมี skill ที่เวลาลงสนามมันจะปล่อยโทเค็น นะครับผมปล่อยโทเค็นไม่พอสามารถ soul blast แต่ skill นี้ ไอ skill soul blast ใช้ได้แค่ช่อง vanguard นะครับผม ตอนลงไอตอนปล่อยโทเค็นได้ทั้ง vanguard ทั้ง rear guard นะครับผม skill บอกว่า soul blast 1 plant token 3ใบพลังจะเพิ่มขึ้น 5,000 นะครับผม ก็ไงครับลง plant 3ตัว ให้มี plant 3ตัวปุ๊บ soul blast แจกพลังไปเลยนะครับผม จะยืนเป็น ride แรกก็ได้นะครับผมหรือเป็นกรณีที่แบบจั่วเจ้าตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็คือ ฐานเสือแห่งดอก White Lily เซซิเลียนะครับผม มันก็ลิลลี่ดอกลิลลี่สีขาวนั่นแหละ แต่ผมเคยดูภาคเก่าไงแล้วมันเรียกว่า White Lily นะครับผม ก็ความหมายเดียวกันนะครับ4อันนี้ผมใส่4ใบเลยเป็นตัวหลักของ deck นี้เลยนะครับผม ก็มี skill ที่เป็น active นะสามารถยอมสละชีพเพื่อน1คนเพื่อเปิดการ์ด5ใบบนสุด แล้วก็นำ unit ไม่เกิน2ใบอะลง rear guard นะครับผม ที่ผมบอกว่า Turning Rose น่ะเอาเป็นไว้ ride แรกอะเพราะว่าเวลา ride เซซิเลีย skill มันจะต่อเนื่องได้ครับผมก็คือถ้ามีเกรด3ใน soul อะ unit แถวหน้า3ใบพลังขึ้น 10,000 เลยนะครับผม ตอนที่มีเกรด3ใน soul นะไม่ใช่ว่าต้อง soul blast เกรด3ไม่ใช่นะ ขอแค่มีเกรด3ใน soul พลังเพิ่มขึ้น 10,000 เลยนะครับผม และ skill ดีตรงที่เป็น active นะครับ ไม่ใช่ตอนลงนะ เป็น skill ที่ส่วนตัวชอบนะครับผม ชอบมากนะครับ เรียกเพื่อนในที่นี้แบบเปิดเจอไควาน เปิดเจอซิเวีย เปิดเจออะไรอะรีเบคก้าอะไรอย่างเงี้ยอีมินซูทีโอ้โห ตุมตามนะครับผม ยิ่ง ride ทับเกรด3นี่เรียบร้อยนะครับ แล้วตอนเล่น อันนี้ขออนุญาตแชร์นิดนึงนะ ของคนอื่นไม่รู้เล่นเป็นไง แต่ผมเวลาแจก force อะไอแจก Imaginary Gift Force อะผมแม่งไม่แปะ vanguard เว้ย แปะแต่ rear guard อย่างเดียวนะครับผม อัดพลัง rear guard อยู่แล้วไม่สน vanguard นะครับผม vanguard เอาแค่ไหนแค่นั้นนะครับ อันนี้เป็นที่ผมลองเล่นส่วนตัวนะครับผม ก็จบกันไหมครับผมสำหรับคลิปรีวิว list deck clan เนโอเนคต้า นะครับผมเป็น type ของ Standard นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Dump Strike นะครับผม ก็ คลิปหน้าจะมารีวิวอะไร หรือจะเป็น list deck clan ไหนก็ รอติดตามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรแล้วนอกจากคำว่า เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ